แจกเสื้อทีมแล้วนะคะ ทีมเสือพาไปเบอร์อะไรมั่ง
เออกลางเลย
เออเบอร์เดียวกันเหรอ
เบอร์เดียวกันไซส์ L ตัวเท่ากันหมดเลย
ไม่ต้องเลือก
ตัวเท่า ตัวตัวเท่ากับป๋าด้วย
เหรอป๋าไหนป๋าป๋าเสือใช่ไหม
ป๋าเสือ
อ๋อป๋าเสือ
คือทีมเนี้ยแข่งไม่ชนะไม่เป็นไรเราลุ้นแบบ
ฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ยังไม่ได้แข่งทำไมตัดกำลังใจเขาอย่างนั้น
ใช่
โอ้
น้องเขาจะไม่กดดันในป้าเออ
ป้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องเขาจะไม่กดดัน
มันจะมีสองอย่างนะ จะไม่กดดันเขา
เสียง เสียงก็ไม่ค่อยมี
แต่เขาก็จะไม่สู้อะไรเลย
ป้าเขาเขามีอันนี้เซอร์ไพรส์บอกด้วยถ้าชนะหรือไม่ชนะป๋าเสือจะพาไปเลี้ยงกุ้งเผา
ฮะ เอามาสร้างไว้กินกุ้งเผา
จ้า
กุ้งฝอยบ่
บอพระจะพาไปกุ้งเผาอีหลี
กุ้งเผาหรือกุ้งฝอยหรือกุ้งหยัง
กุ้งใหญ่เลยป้าจ้ากุ้งกิโลหลายร้อย
กุ้งง่ายได้บ่ โอ้ยตัวเดียวกับพ่อแต่ว่าคนละตัว
จักประมาณนั้นแหละ
ได้ยัง
ชนะเออหันไม่โดนเลย
ได้ยัง
ได้แล้ว
ป๋าเสือแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมทีนี้ไม่ต้องสู้ก็ได้เพราะว่าแบบแพ้แพ้ชนะก็ได้กินกุ้งว่างั้น
แพ้ไม่ชนะป๋าเสือจะพาไปเลี้ยงกุ้งเผา เออโอเคไหม
ได้ยัง ไหนไหน
ใช่ค่ะจะแพ้จะชนะก็ไปกินกุ้งเผาวันนี้ป๋าเสือบอกแล้วป้าเสือจัดให้นะคะ
ไหนโอ้ยมันได้ไม่นิดมันได้ไม่เต็ม ทำไม
ป้าแตนกินขนมจีนอิ่มแล้ว
อ่าถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหม
ป้าแตนอิ่มๆแล้ว
ขณะเดียวกัน
นี่นะคะป๋าเสือกำลังแจกเสื้อนะคะ เอฟ ซีนะคะ
ขออนุญาต หลายๆทีมนะครับที่
จะแพ้ชนะป๋าเสือจัดให้
ที่ร่วมทำการแข่งขัน
ได้
กิน
นะครับ
ด้วยด้วยเดี๋ยวมัน
กุ้งเผา
รถนะครับรถที่
ยาย
ฮะ
ท่าน
ลุงพล
นำมานะครับให้ความร่วมมือนะครับเอานำไปจอดที่
อ้าวถ่ายได้ยัง ได้แล้วค่ะแต่ทำไมมันจอมืดนะ
จอดรถ
ไลเลย
ปื้อ
นะครับ
ทีนี้
เลย
ฝั่ง
ขึ้นไล
เต็มแล้ว
ด้านหลังสนามตะกร้อนะครับ
รู้สึกว่ามีปัญหานะกล้องคุณดำดำ
นะครับ ซึ่ง ไม่อยากให้จอดอยู่บริเวณ
ไม่ก็เราไม่ได้ดู
ข้างถนนนะครับเพราะว่ามีรถวิ่งเข้าวิ่งออกเป็นประจำ
อุ้ยแข่งแล้วนะ เอฟซี นะคะ
นะครับใน ในในถนนนะครับก็
นี่นะคะแข่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาตั้งตรงนี้มันล่มๆนะคะ
เรียนเชิญ ขยับรถให้ด้วยนะครับ นะครับท่านที่นำ
โอ
ทีมเข้าแข่ง้ขัน
เก่งมาก
นะครับ
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
ใจเย็นใจเย็น
ผู้เฒ่าใจเย็นเด้อผู้เฒ่าผู้เจ้า
ทีม ลุงพลป้าแตนนะครับ ฝั่ง
ดีบีบอกเรื่องอะไร
ฝั่งเสื้อเหลืองนะ เสื้อเหลืองเหมือนกันนะครับฝั่งที่กำลังวอร์มนะค้รับเป็นทีม
โอ สุดยอด
ลุงพลป้าแตนนะครับ
ถ้วยกีฬาเพียบเลยนะ
ครับ ส่วน
เอฟ ซี นู่นนะคะถ้วยกีฬา
อีกหนึ่งฝั่งนะครับเสี่ยเจนนะครับหัว
โอ้ไม่ครับ
ลูกครึ่งนะครับก็เป็นทีมจากชมรมตะกร้อวานอน นะครับ อันนี้เป็นการแข่งขันในสาย เอ นะครับคู่แรกนะครับ
อาจจะทีม บี เอ็ม ทีม บี
ดังตับบางงานเนี่ย
มาแล้วให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับ แดด
คู่แรกคู่แรกนะคู่แรกเปิดสนาม
จ้ามาก
เปิดสนามคู่แรกนะคะวันนี้นะคะ โอเคโอ้ไปแล้วนะคะ จ๋าได้ลงแข่งไหมนี่
อ้าว้
โอ
ภาพไม่ชัดกด สามปุ่มนะครับ เปิดกดสามปุ่ม เอชดีแพ้แพ้แพ้แสงหน่อย
ต้องมีบล็อก ต้องมีบล็อกเกิดขึ้นแล้วครับ
คู่แรกนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ นี่เป็นนักกีฬา
ปาดปาดหน้าปาดหน้า
นะครับเป็นอีกสองทีมที่
เอาปลาเสือเก็บมา โอ
ถือว่าเป็น
้เยี่ยม
สองทีมจากข้างหลังครับ
ทีมเต็ง
ลง
เอาแล้วครับ
ลงนะคะ
นะครับกรรมการ
ลงนะลงเต็มเต็มเลย
เรียกเส้นหลังนะครับวันนี้
ท่าทางจะเหนื่อย
ได้ ครับ
คนเก็บตะกร้อเหนื่อย
นะครับจาก
คนเก็บนั่นไง
กรรมการ
แล้วฝั่งนู้นใครเก็บอ่ะ
ปีนคุกไปพุ่นวะ
จากทางวริชภูมินะครับท่าน
โอ้โหเก่งมาก
ต้องอัด
อาจารย์กุ้งนะครับ
อัดฉีดคนเก็บตะกร้อ
แต่มันร้อนเนาะ
ตอนนี้ วอร์มนะครับ คู่แรกคู่แรก
คู่แรกของลุงพลป้าแตนนะคะลงแข่งแล้วนะคะ
ก็ลุงก็สนับสนุนทั้งสองทีมนะ
ทีมลุงพลป้าแตนนะคะตอนนี้กำลัง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณ
ครับการแข่งขัน
ลง
นี้นะครับเอฟซี
เซปักตะกร้อกีฬาต้านยาเสพติดลุงพลป้าแตนขับครั้งที่หนึ่ง ระหว่างทีม
เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ชมรมตะกร้อวานอนเอพบทีมลุงพลป้าแตน
นี่นะคะ
ผลการเสี่ยงในที่ที่หนึ่งทีมชมรมตะกร้อวานอนเป็นฝ่ายส่งลงสนามครับ
วานอนกับลุงพลป้าแตนนะคะ เริ่มแล้วค่ะ เมื่อกี้วอร์มนะคะวอร์ม เมื่อกี้วอร์มเฉยๆใช่ไหม
เอาละครับเกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
เมื่อกี้วอร์มนะคะ
สองทีมพร้อม ศูนย์ศูนย์
จดแต้มแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
ฝั่งนี้เป็นโอ้โหนะครับ
แจกแต้ม
ลุง
อ่าได้หนึ่ง
ก่อนแจก
พลป้าแตนได้แต้ม
แต้มแล้วนะคะ
อ๋อเสิร์ฟเสิร์ฟฝั่ง
ตอนนี้ยังทำได้ไหม
ศูนย์
ละสาม
บ่ได้แล้วครับ
หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งแล้วนะคะเพราะว่าเขาเสิร์ฟไม่ข้าม
ฟันเอา
โอ้
โอ้
อ้าว
เสิร์ฟดีนะครับ
วา
ตีเสมอ
โดยเจ้าเจน
นอนเอได้แต้ม
นะครับ
เสมอ หนึ่งเท่า คู่ที่หนึ่งของลุงพลป้าแตนเริ่มแล้วนะคะนู่นลุงพลอยู่
หนึ่งเท่า
เบอร์ลุงพลเบอร์สิบหก สองหนึ่ง
แต้ม
ฮ้อนหอนนะครับ
สองหนึ่งแล้วนะคะ เอฟ ซีนะคะ
เอาละครับวานอนนำไปแล้วครับ
สองหนึ่งแล้วจ้า
หนึ่งสอง
มาดูเกมเสิร์ฟของ
กว่าสิครบแปดนาทีไม่โคตรห่อนเลย
ลุงพลป้าแตนบ้างนะครับ
เอามาได้ที่เลยที่นี่
อืมเอาเร็วรับ เอาเร็ว อือ เอา เอายังได้อยู่นะคะ
อย่างแกข้ามไปได้ครับ
เออ
ดูชมรมวานอนยกนี้โอ้โหเตะเบิร์ดไป
เอ้า ออกไปแล้วนะคะ
ลุงพลป้าแตนได้แต้ม
นะครับ นี่นะครับ
ออกแล้วนะคะ
น้องเยาวชนดูไว้นะครับการขึ้นฟาดนะครับ ลักษณะการเตะนะครับ
เดี๋ยวส่งลูกสาวไปขอว่าสัก
นี่นักตะกร้อระดับแนวหน้าของจังหวัดสกลนครนะครับ
นี่นะคะ
สองเท่า
สองเท่า ลุงพลยืนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะคะนี่เอฟซีนะคะ
ดีลุงพลป้าแตนได้แต้ม
ลูกนี้เสิร์ฟดีนะครับ
ทีมของลุงพลนะคะสองเท่าแล้วนะคะ
โดย เจ้าโอมนะครับอันนี้ลูกหลานวานอนนิวาสเรานะครับ
สามสอง
วานอนนะคะสามสองแล้วนะคะ อ้าวลงไหม อ้าวลงลงเออติดบล็อก
อ่าบล็อกดียังได้ที่มานอน
โอ้โห ติดบล็อกติดบล็อกเอ้าเอ้า
ยกขึ้นมา เตะลูกนี้โอ้ท่วมบล็อกนะครับ
โอ้โหออกไปเลยนะคะ
ป้าแตนได้แต้ม
โอ้
ท่วมบล็อกนะครับ
ออกไปเลย yes
ผมบอกแล้วนะครับเหนื่อยนะครับคนเก็บเหนื่อย
ฟูสุดยอดมัน
ครับผม อันนี้
แรงมาก
ทีมเต็งทั้งคู่นะครับทีมเต็งนะครับยังอ่านะครับ วันนี้มีทีมเต็งหลายคู่นะครับ
เอาลุงพลเก็บบอล
ถ่ายคนคนเก็บคนเก็บคนเก็บนี
สองสี่
สอ่งต่อสี่เอาเจนเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห
นี่
ป้าแตนได้แต้ม
นะครับ อีกนิดนิดเดียวนะครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ นี่จบจากท่าคอนยางนะครับตัวเสิร์ฟนะครับ
สองห้า
สองห้า
เจนปันยอดมาอันโอ้
อ้าวบล็อกไม่
โห
แล้วก็มานอนได้แต้ม
ได้นะ
สวัสดีครับ
เก็บเก็บบุญยาย
คุณนู่นคนเก็บแลนไปแล้ว
สวัสดีมากตรงนี้อันยอดนะครับ
ลุงพลป้าแตน
สามห้า
ลุงกับป้าแข่งกันเองนะคะตอนนี้นะคะ
เอาละครับวานอนยังได้
เอ้า
ตีลูกนี้โอ
เอ้าออก้ไปแล้
ทัดบล็อกออกไปนะครับ
วลุงจะสกัด
แต้ม
เอานะครับไล่ขึ้นมานะครับสำหรับ
อยู่ฝั่งนู้นนะคะ โอ้โห
ชมรมตะกร้อวานอนนิวาสนะครับ
เก่งมาก
นักกีฬาเก็บคือฟิตเด้อ
มาเป็นทางลุงพลป้าแตนนะครับเป็นฝ่ายส่งนะครับโดย เจ้าโอมนะครับ
ชะอม ชื่อเพราะจัง
ดูครับว่าจะเล่นยังไงลูกนี้
ห้าสี่
อันยอดมาแล้วครูเอาครูเอายังได้ เตะลูกนี้โอ้
อ้าวไม่
โหนะครับ
ป้าแตนได้แต้ม
ข้ามนะคะได้แต้มนะคะ
นิดเดียวนะครับกลางคอร์ดเลยลูกนี้นะครับ
อืม ได้แต้มนะคะ
สวยงามนะครับลูกนี้ไม่ข้ามนิดเดียวนะครับ
ไม่นิดเลยเต็มจอเลย
หกสี่
สกอร์มาที่หกต่อสี่
ลุงไปยืนตากแดดอยู่นู่นนะคะเอฟ
ลุงพลโอ้
ซี
อ๋อ
เติมหนักลูกนี้ลูก
มานอนได้แต้ม
เอาเก้าอี้มานั่งกันเลยกัน
ล้นออกหลังไป นะครับ
แม่น สงสัยมันบ่ยืดเตียนมันหล่น ก็แปลกยังไม่ยืด
หกห้า
หกต่อห้านะครับ ทีมลุงพล ลูกนี้
โอ้
โอ้โห
ออกไปแล้ว
ป้าแตนได้
นะครับ
นะคะ
แต้มเป็นทรง
สวยสวยสวยเสิร์ฟดี
ออกไปแล
เสิร์ฟ้
ว
มองไม่ทันเลยนะครับลูกนี้แต่ว่าออกไปนะครับ
challenge challenge
challenge challenge สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร
จะเป็นฝั่งทาง
ชาแนลด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
อาวานอนนะครับ จะได้ส่ง